ำรุงไปตั้งหลายขั้นตอนมันสูญเปล่าเลยหรอคิดว่าผิวตัวเองดีอยู่แล้ว แต่พอใช้ตัวนี้เฮ้ยผิวมันดีขึ้นไปอีกอะเข้าใจแล้วบางคนบอกว่าบำรุงมาเยอะแต่ทำไมผิวไม่ดีสักทีหนึ่งบางคนทำมาทุกกระบวนท่าเลยนะทั้งน้ำตบโทนเนอร์ pre เซรั่มเซรั่มมอยเจอไรเซอร์แล้วก็มาสก์เพราะว่ามันขาดขั้นตอนสุดท้ายคือครีมปิดล็อกความชุ่มชื้น เพื่อล็อกวิตามินทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่บนผิวแล้วทำงานในขณะที่เราหลับ เนื้อครีมที่เข้มข้นกว่ามอยเจอไรเซอร์ทั่วไปค่ะ ไม่ได้เติมแค่ความชุ่มชื้นค่ะ แต่มันสามารถซ่อมผิวได้ด้วยวิตามิน A แล้วก็ตัวสาหร่ายแดง รวมไปถึงตัว mango shea butter ค่ะ ที่ช่วยกักเก็บล็อกความชุ่มชื้นให้อยู่บนผิวหน้าของเราได้ยาวนาน จากเดิมที่คิดว่าไนท์ครีมไม่ได้มีความสำคัญ แต่พอเพิ่มตัวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายไปผิวฟูขึ้นไปอีก แล้วที่สำคัญตื่นมานะหน้าไม่มัน รูขุมขนคือดูแน่นมันดูเรียบไปเลยอะจากเดิมที่คิดว่าทาแค่มอยเจอไรเซอร์ตัวเดียวก็เอาอยู่นะ แต่พอได้เพิ่มกระปุกนี้ไป หน้าฟูจนแบบติดใจมีกระปุกต่อไปแน่นอนค่ะ ใครอยากได้นะคะกล้วยปักตะกร้าไว้แล้วนะคะ ที่ซ้ายมือกดได้เลยค่ะ